อ่าสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Mum Memory นะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้ไม่มีท่าทีว่าจะซาเลยเนาะหลักหมื่นอัพขึ้นทุกวันทุกวันเลย ตอนนี้ทุกคนทำอะไรกันอยู่บ้างครับเนี่ย สบายดีกันหรือเปล่าเอ่ยคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับ ว้าว เข้าเรื่องเลยแล้วกันที่ผมมาวันนี้จริงก็อยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับข่าวของ ดาราฮอลลีวูดคนหนึ่งซึ่งเป็นดาราที่ผม ชอบมากแต่ให้พูดถูกเลยเขาเป็นดาราฮอลลีวูดอันดับหนึ่งในใจของผมเลย เขาก็นั้นก็คือเดเวนจอห์นสัน ที่ทุกคนรู้จักกันดีในนามของเขาก็คือ The Rock ครับ อ่าผมเนี่ยชอบ The Rock มาตั้งแต่เขาเป็นนักมวยปล้ำนะคือก็เป็นนักมวยปล้ำที่ที่ครองใจผมมาตลอดตั้งแต่สมัยนั้นพอรู้ว่าเขามาเล่นภาพยนตร์เงี้ยผมก็ตามดูหนังของเขามาตลอดเหมือนกัน จน The Rock เนี่ยเขาได้มาดังแบบเปรี้ยงปร้างจริงๆก็คือหนังเรื่องอ่ะ Fast Five หรือพูดกันง่ายๆคือ Fast and Furious ภาคที่ห้าหนัง Fast ห้าที่ The Rock เนี่ยได้กลับ เข้ามารับบทเอ่อ The Rock ได้เข้ามารับบทของลุคฮอป ที่ต้องเข้าปะทะกับพระเอกอย่างวินดีเซลอย่างเงี้ยเป็นบทที่ทำให้ The Rock เนี่ยได้แจ้งเกิดในวงการบันเทิงแบบเต็มตัวจริงๆซึ่งทำให้คนทั่วโลกได้รู้จัก The Rock ซึ่งก่อนอันนี้เขา เขาเล่นมาแทบทุกบทแล้ว The Rock เขารับหมดเลยตอนนั้นเป็นหนังเป็นพวกหนังเกรดบีหนังแผ่นนะ ก็ไม่ค่อยได้ดังอะไรมากนะตอนนั้นแต่ตอนนี้คือ The Rock เนี่ยเหมือนเป็นตัวชูโรงในให้กับหนังภาพยนตร์หลายๆเรื่องเลยถ้าเรื่องไหนมี The Rock นะ ผมบอกเลยว่าเรื่องนั้นอ่ะถ้าจะปิดประตูการเจ๊งเลยหนังแทบจะไม่เจ๊งเลย เพราะว่าพลังดาราเนี่ยถ้ามี The Rock เล่นเนี่ยจะสามารถดึงดูดคนดูได้เยอะมากหนึ่งในนั้นก็คือผมแน่นอนครับถ้ามี The Rock ปุ๊บเนี่ยผมยอมเสียตังค์เลย ไม่รู้เรื่องเลยครับว่าหนังเป็นยังไงที่รู้คือมี The Rock ผมดูไปก่อน เป็นหนังเป็นไงอีกเรื่องนึง ก็ วันเมื่อประมาณเอ่อหลายวันมาเนี้ยมันก็หลายวันที่ผ่านมานะเพราะว่าผมเองก็เพิ่งว่างได้มาทำคลิปเนี่ยก็ The Rock เนี่ยเขาเองก็ ออกมาประกาศตัวชัดเจนว่าเขาจะไม่เล่นหนัง Fast and Furious อีกต่อไปแล้วทั้งภาคสิบ สิบเอ็ดด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ทุกคนทราบนะว่า The Rock มีข่าวว่ามีปัญหากับวินดีเซลมาตลอด เรื่องของเอ่อความไม่เป็นมืออาชีพอะไรแบบนี้ ผมเองก็ได้ตามข่าวเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเพราะว่าเราเองก็ ยังไม่รู้ข่าวแน่ชัดนะตอนนั้น ซึ่งตอนนี้มันก็ชัดเจนแล้วว่าเขามีปัญหาจริงๆแต่ก็มีกระแสอีกช่วงหนึ่งนะที่บอกว่า The Rock กับวินดีเซลเขาคืนดีกันเรียบร้อยแล้วอ่ะผมก็มองว่าเออมันก็ดีดีซะอีกเพราะว่าอ่ะดีกันไว้มันก็ดีกว่าทะเลาะกันน่ะ The Rock จะได้กลับมาเล่น Fast สิบกับ Fast สิบเอ็ดแน่นอนเลยเพราะว่า Fast เก้าแต่ตอนนี้ที่แน่ๆคือไม่มี The Rock เล่นแล้ว เขาเอาจอห์นซีน่ามาเล่นแทน The Rock ติดถ่ายหนังเรื่องอื่นแล้วก็ ไปเล่นหนังภาคแยกอย่าง Hobbs and Shaw ด้วยณตอนนี้ The Rock เขาก็บอกว่า เขาออกมาประกาศตัวชัดเจนแล้วว่าเขาจะไม่เล่น Fast สิบกับ Fast สิบเอ็ดนะตอนที่ผมรู้ข่าวเนี่ยผมก็ถือว่าโอ้โหเฮ้ย เอาจริงดิไม่เล่นแล้วเหรอ คือที่ผมดู Fast and Furious เนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าผมเข้าไปดู The Rock นะคือหนัง Fast ก่อนหน้านั้นนะผมไม่ได้สนใจเลยไม่ค่อยไม่เคยได้อยู่ในหัวผมเลย จนมี The Rock เข้ามาผมก็เริ่มติดตามหนังเรื่อง Fast and Furious แล้วผมก็ตาม เรื่องนี้มาเรื่อยๆจน จน The Rock ไปทำภาคแยกอย่าง Hobbs and Shaw เงี้ยที่เล่นคู่กับเจสันสเตแธมผมก็ถือว่าเป็นหนังที่เออ ดูมันแอคชั่นสะใจมากเลย ก็แอบเสียดายนะที่ The Rock เขาบอกว่าเขาไม่เล่นแล้ว ตอนนี้จริงๆพอมันมีข่าวมาแบบนี้มันก็ให้ผม ฉุกคิดไปอีกว่าเอ้าไหน The Rock ว่าคืนดีกับวินดีเซลแล้วไงอะนี่ดีกันจริงหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าแค่สร้างกระแสขึ้นมาช่วงนึง เออใครใครใครรู้อะไรชัดเจนก็ลองคอมเมนต์บอกผมเลยนะเพราะว่าผมเองก็ คาใจว่าทำไม The Rock เขาถึงไม่เล่นต่อหรือหรือเขาคิดว่า เขาคิดว่ายังไงดีงานเขาก็เยอะพอแล้วเขาอาจจะไม่ว่างมารับเล่น Fast เพราะตอนนี้ The Rock เขาก็มีหนัง หนังที่จะฉายในปีนี้อย่าง Jungle Cruise เนี่ย หนังผจญภัยจากดิสนีย์ ผมก็ว่าเฮ้ยเขาติดคิวแน่นไปหรือเปล่าจริงๆ Jungle Cruise เนี่ยเราก็ต้องได้ดูตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ว่าด้วยวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้เลื่อนมาเรื่อยๆเลื่อนมาเรื่อยๆจนตอนนี้ยังไม่ได้ดูสักทีแต่ผมก็รอดูเหมือนกัน Jungle Cruise ที่เป็นหนังผจญภัยนะแสดงกับเอมิลี่บลันต์เนี่ยผมก็รอดูอยู่เหมือนกันเอมิลี่บลันต์นี่ก็ ก็มีชื่อเสียงมาจากเอ่อเรื่อง A Quiet Place ตอนนี้ A Quiet Place ก็ได้ฉายไปเรียบร้อยแล้ว ในโรงหนังบ้านเราเองก็ A Quiet Place ได้ฉายนะแต่ว่ามันจะอยู่โรงต่างจังหวัดซึ่งผมเองก็ไม่ได้ดูเพราะว่าผมอยู่กรุงเทพ แน่นอนครับผมก็รอดูผลงานของ The Rock อยู่แล้วก็มีเอ่อเรื่อง Red Notice ที่ได้เล่นกับเอ่อ Gal Gadot Gal Gadot ก็คือเจ้าของบท Wonder Woman แล้วก็ Ryan Reynolds ที่เป็น Deadpool อ่ะเห็นว่าอันนี้จะฉายทาง Netflix นะจะไม่ลงแผ่นนะ แล้วก็อีกไม่อีกข่าวหนึ่งที่ผม ได้รับการอัปเดตมาล่าสุดก็คือ ตอนนี้เรื่อง Black Adam อ่ะ The Rock อ่ะได้รับบทเป็น Black Adam นี่ทุกคนคงรู้ข่าวเนาะตอนนี้ข่าวออกมาว่าเขาถ่ายทำมาเสร็จแล้วตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตัดต่อผมก็รอดูว่าเออหนังจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่า The Rock เนี่ยเขาจะมาเปิด เขาเขาจะมาเล่นในจักรวาล ดี ซี เนี่ยผมคิดว่าคงเป็นอะไรที่สนุกน่าดู Black Adam เนี่ยจะเป็นคู่ปรับของชาแซมเลยถ้าใครเคยดูชาแซมเนี่ยมันจะมีที่ว่างเหลืออยู่ที่หนึ่งอ่ะ ในฉาก ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นไม่แน่ใจเป็นฉากตอนท้ายหรือเปล่านะว่า มันจะมีเก้าอี้ตัวหนึ่งที่ว่างอยู่เก้าอี้นั้นเป็นของ Black Adam เหมือน Black Adam จะเป็นเป็นตัวร้ายนะที่เป็นคู่ปรับกับชาแซมแล้ว The Rock มารับบทเนี้ย ผมว่าเป็นอะไรที่ที่น่าตื่นเต้นมากเลยผมอยากดูให้มันเร็วๆกว่านี้แต่ก็ทำไงได้เนาะวิกฤตโควิดมันทำให้แบบอะไรก็ช้าไปหมดเลย อ่าเซ็งเนาะเซ็ง ก็ในส่วนของ โอเคครับในเรื่องในส่วนของของ The Rock เนี่ยผมเองก็จะติดตามผลงานเขาอยู่ตลอดเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ยังเพราะเขาเป็นนักมวยปล้ำแล้วก็เป็นนักแสดงที่ผมชื่นชอบอ่ะ The Rock นี่คืออันดับหนึ่งย้ำเลยว่า The Rock คืออันดับหนึ่งในใจของผมจริงๆ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปนะครับกับเรื่องของ The Rock อ่ะวันนี้เรามาอีกข่าวหนึ่งดีกว่า ข่าวล่าสุดเกี่ยวกับหนัง John Wick ภาคที่สี่นะครับ วันวันนี้ก็เป็นวันเกิดของเอ่อ ของเจิ้นจือตันหรือว่าดอนนี่เยนนะครับผม ดอนนี่เยนอัพรูปแล้วว่าวันนี้เขาจะไปแสดงเปิดกล้องเรื่อง John Wick ในภาคที่สี่ ซึ่งเขาว่าเขารับบทนะจอห์นดอนนี่เยนเขารับบทเป็นเพื่อนของจอห์นนะเขาจะมาช่วยจอห์นต่อสู้กับพวก เอ่อสภาสูงนะเขาว่าอย่างนั้น ก็ผมเห็นแล้วว่าเออน่าจะมีอะไรน่าสนใจเพราะว่าดอนนี่เยนเนี่ยเราผมเคยเห็นผลงานมาตลอดตั้งแต่เล่นเป็นอาจารย์ยิปมันเล่นใน Triple S Return of Xander Cage เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำชื่อภาคผิดนะถ้าผิดนี่รบกวนขออภัยด้วยแล้วกันครับก็ ผมก็รอลุ้นอยู่ว่าหนังจะออกมาเป็นยังไงวันนี้เห็นเขาอัพรูปแล้วว่าเขาเริ่มถ่ายทำกันเรียบร้อยแล้วเราจะได้ดู John Wick ภาคที่สี่ใน กำหนดฉายพฤษภาปีหน้านะครับแต่ผมจำวันที่ไม่ได้แล้ว ก็รอดูครับว่าหนังจะออกมาเป็นยังไงนะครับอ๋อแล้วก็ที่ผม วันนี้ผมอัดคลิปเนี่ยเป็นวันเกิดของดอนนี่เยนนะแต่ถ้าผมลงช้าไปก็ ก็ก็เข้าใจด้วยนะบางทีเราติดการตัดต่ออะไรแบบนี้ทำให้ช้าล่าช้าได้ ครับผมวันนี้ก็มีสองข่าวที่จะคุยกันนะครับผมก็คือเรื่องของ The Rock แล้วก็เรื่องของดอนนี่เยนนะครับถ้าใครมีอะไรแนะนำหรือมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีอะไรที่ขาดตกไปเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Mum Memories ด้วยนะครับและฝากกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ